Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูปริศนาจตุรปานในวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ยังอยู่ unit ที่ 7 Sightseeing in Korea สำหรับวันนี้จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของ unit ที่ 7 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ practice it การอ่าน เขียนและแต่งประโยคค่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับหน่วยสุดท้ายใน unit ที่ 7 นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่เรียนเกี่ยวกับบทสนทนาได้ ข้อที่ 2 นักเรียนฟังและเขียนเติมประโยคสนทนาได้ และข้อที่ 3 นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟัง และเขียนบทสนทนาหรือเติมเนื้อหาในบทสนทนานั้นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันดูค่ะ ให้นักเรียน listen ฟัง and repeat แล้วก็อ่านออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Unit 7. Sightseeing in Korea. Talk about it. Pages 50 and 51. A. Listen, point, and repeat.
Go sightseeing. Take pictures. Play cards. Take a boat ride. Buy some souvenirs. Send emails. Call home. Write postcards. Go to the aquarium. See a show.
เรามาทำกิจกรรมกันค่ะ ให้นักเรียน Open Activity Books เปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 49 ค่ะ นักเรียนจะเจอเนื้อหาหน้าตาแบบนี้นะคะ กิจกรรม A Practice it ให้เรา listen ฟัง and write the number แล้วก็เขียนตัวเลขให้ถูกต้องค่ะ มีรูปภาพให้ทั้งหมด 6 รูป เรียงจากตัวอักษร A B C D E F เราจะต้องฟังค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่หมายเลข 1 2 3 4 5 6 ลงไปให้ตรงกับรูปภาพที่เราได้ยินจากบทสนทนานะคะ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Page 49. A. Listen and number.
Number 1.
What should we do now?
Number 2.
Let's play cards.
Number 3.
Then let's see a show.
Number 4.
Then let's go to the aquarium.
Number 5.
Does Tony want to go to the aquarium?
Number 6.
No, she doesn't. She wants to take pictures.
เมื่อนักเรียนฟังบทสนทนาที่เขาพูดกันในเนื้อหานะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนใส่หมายเลข ดังตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะ หมายเลข1เมื่อนักเรียนได้ยินประโยคแล้ว นักเรียนก็เอาหมายเลข1ไปใส่ลงในรูปภาพ ซึ่งก็ตรงกับรูปภาพดีค่ะ ส่วนรูปภาพที่เหลือให้นักเรียนเรียงหมายเลข2 3 4 5 และ 6 ลงไปให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเราทำกิจกรรม A กันเสร็จแล้ว เรามาดูกิจกรรม B กันเลยค่ะ Look at the picture above. ดูจากรูปภาพที่อยู่ข้างบน Match and write ให้จับคู่รูปภาพที่เราเติมหมายเลขลงไป แล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ว่าประโยคที่เราได้ยินนั้น เขาพูดว่าอย่างไร ถ้าหากพร้อมแล้วให้นักเรียนไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนฟังเสร็จแล้ว นักเรียนจำประโยคที่นักเรียนได้ยิน แล้วเข้ามาเขียนเติมในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 กับกิจกรรม B ให้ถูกต้องค่ะ
Page 49. A. Listen and number.
Number 1.
What should we do now?
Number 2.
Let's play cards.
Number 3.
Then let's see a show.
Number 4.
Then let's go to the aquarium.
Number 5.
Does Tony want to go to the aquarium?
Number 6.
No, she doesn't. She wants to take pictures.
หมายเลขที่ 1 นะคะ เราได้คำถามว่า What should we do now? What should we do now? พวกเราควรจะทำอะไรกันดี หมายเลขที่ 2 เราได้คำตอบว่า Let's play cards. Let's play cards. เรามาเล่นไพ่หรือเล่นการ์ดกันดีกว่า ประโยคที่ 3 กล่าวว่า Then let's see a show. Then let's see a show. หลังจากนั้นพวกเราไปดูการแสดงกัน และหมายเลข 4 เราก็ได้ประโยคว่า Then let's go to the aquarium. และต่อจากนั้นเราก็ไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ประโยคที่ 5 ถามว่า Does Tony want to go to the aquarium? โทนี่ต้องการไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือเปล่า และประโยคข้อที่ 6 ก็กล่าวว่า No, she doesn't. She wants to take picture. เธอไม่ต้องการไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เธอต้องการไปถ่ายภาพ เนื้อหาสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับบทสนทนาในการถามตอบให้สัมพันธ์กับรูปภาพเท่านั้นค่ะ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 49 เมื่อนักเรียนทำกิจกรรม A และกิจกรรม B เสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อชั้นและเลขที่ให้ถูกต้องแล้วส่งเข้าไปที่ห้องเรียนของตนเองนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ See you again. Bye bye.